ม oh ีอะไรฮบนอนถึงบ้านแล้วมาทันีนี่สักมาฮัลโ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลฮัลโหลบังคับใหสวัสดีทุกคนนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาจัดสวนบ้านคุณปู่กันเนาะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยว เรามาจัดการกันเลยเนาะเมื่อกี้ก็ไปซื้อต้อนไม้มาแล้วนะคะเะด,ะดี๋ยจะเฟด์กับภาคุณพูแซวว่าจะพูดภาษาต่างดาวเอ่อเดี๋ยวอุ้มให้ดูปลานะคะวันนี้วันนี้อุ้มไม่ต้องมาล้างตู้ปลาเนาะเพราะว่าน้ํามันใสมากเลยค่ะทุกคนดูน้ําใสมากแล้วก็ปลาน้ําใสมากเลยค่ะรอบนี้ไม่ต้องทําอะไร อ๋อคุณแกมาทรมานวันนี้คุณโป Araicha, so Araicha! Ja, habe ich auch gedacht. Ja, was Kleines noch. So Aniracha, wie viel kostet das? 14 Euro. Euro. 15, 15. 15 Euro. Wie du willst, welche Farbe willst du haben? Ja. Wir haben das eine rot, können wir das andere auch rot nehmen. Sehr wenig, aber der duftet gut. Ja.

Not much. Not much. Not much. <laughs> so. Jetzt. Ah. Also Kannst du wieder gut atmen? Okay. guck mal. Mach. Papa, du mal gucken, อนถึงบ้านแล้วโดยสภาพอุ้นวิวาตดยในทริปดูดิวาตายในทาิปดูดีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ป้านาอานะคะสวัสดีน้องๆนะคะสวัสดีเอฟซีใหม่อซีเทุกๆคนเลยจ้า วันนี้นะคะอุ้มจะพาทุกคนมาทำความสะาดบ้านคุณปู่อีกครั้งเนาะแต่วันนี้จะเน้นไปที่การนะคะไปซื้อต้นไม้มาจัดบันโคลนะคะเป็นเ,เขาเรียกว่านไบนันโคนก็คือเป็นเป็นระเบียงหลังบ้านของบ้านคุณปู่เนาะเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าสภาพมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ก่อนและหลังเนาะว่าเราจะสามารถนะคะ ทำอะไรได้บ้างนอะและเปลี่ยนแปลงซื้อต้นไม้อะไรมาปลูกบ้างเดี๋ยวมาช่วยอ,อุ้มปลูกต้นไม้กันเลยค่ะทุกคนมาจ้ามาค่ะส่วนตนสตสภาพต้นไมสนี่คิสมาสติสดิสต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 ิต่สติสิสอตอ มุชเธอร์ออกหรือว่าคุณเธอมาใหม่นี่คือสภาพสวนหลังบ้านของคุณตู่มาดูดอ้นี้อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะทุกคนเท่ากับเราเลยค่ะตอนนี้นะคะเบบี้นี่ Man nimmt mani, man nimmt noch! Nee, nee, Südkorea aus etwa gleich weit weg. Ich weiß nicht, ob sie, sie hoch oder irgendwo so ähnlich war. Was war denn dort? Dort war irgendein Treffer in der Das ist ein schon Die haben es eher so rötlich oben. Am Kopf. Das gibt die Männle. Das sind, sind, sind 20 Stück sind Der, Der Boris hat es Das, geht. das geht jetzt nicht raus. Das ist ein bisschen geschützt. Unter meiner Emailierkunst. Deine Emaillierkunst. Muss ich von Anfang an machen. Das sieht halt ländlich aus, ein bisschen. Oh. Aha.

Und, und du kannst ja hier ja. sitzen und jeden Tag gibt deine Blumen, wie sie genau, blüten. Genau. Wenn es so ist, dann kaputt kann er auch wegschmeißen. Ja, okay. Du meinst, ja geht kaputt. Was weißt du, Gießen kommt immer der Einsatzbefehl von der Heeresleitung. Weißt du, nachdem er ja zwischenzeitlich für Dinge eine wurde.